ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะแนะนำ อุปกรณ์และก็โต๊ะ ทำงานในการสอนหนังสือออนไลน์ พอให้เห็นมุมมองนะครับว่า เราใช้อุปกรณ์อะไร ต่อพ่วงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมเข้าประเด็นก็คือ สำหรับท่านที่ สนใจสไตล์การบรรยายในแบบที่ ไม่ได้ไม่ได้ฉายสไลด์อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการเขียนไปพร้อมท่านลองดูนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมจะบรรยายเรื่องสมดุล ชีวิต ผมจะใช้ iPad ในการเขียนจอ ครับแอปที่ผมใช้ แอปที่ใช้ฝั่งนี้เรียกว่าเป็น GoodNotes ครับแอปชื่อ GoodNotes ในฝั่ง iPad โจทย์คำถามที่นำเสนอให้ท่านเห็นวันนี้ก็คือ เราจะส่ง ตัว GoodNotes ตัวจอนี้ขึ้น ไปยังจอของ คอมพิวเตอร์ที่เรากำลังใช้ในการออนไลน์ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ออนไลน์ด้วย Zoom ครับยกตัวอย่างนะครับผมกำลังออนไลน์ด้วย Zoom ผมเริ่มต้น Zoom ตรงนี้ ผมจะ share screen วิธีการคือนี่ครับผมต้องการ เขียนเขียนตรงนี้แล้วก็ให้มันไปขึ้นจอที่นี่ ที่จอใหญ่เครื่องใหญ่นะครับแล้วก็ share screen ตัวนี้ ออกไปยังการประชุม นี่ครับผมก็จะ share screen ตัวนี้ share screen นะครับ ผมก็จะเลือก สกรีนตัวนี้ ในการแชร์นะครับ ตัวนี้ก็จะถูกแชร์ นี่คือจอที่ผมแชร์ เรากำลังทำงานเขียนอยู่ตรงนี้ ในขณะเดียวกัน ระหว่างเรากำลังพูดก็จะมี ตัวเราพูดอยู่มุมนี้นะครับแล้วก็นี่คือจอที่แชร์ออกไป แล้วก็สคริปต์ที่จะพูดก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ที่วางไว้แบบนี้ลองดูภาพรวมนะครับ ถ้า เห็นภาพนี้จะตั้งโจทย์ได้ดังต่อไปนี้อันที่หนึ่ง ระหว่างเราพูดไป ท่าทางของการพูดของเราจะออกไปที่ ที่จอ ให้ผู้ฟังเห็น คำถามเราจะใช้ เราจะใช้กล้องตัวไหนในการจับหน้าตาเรา ถ้ากรณีเราใช้กล้องจาก ที่จอ ของโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่เราใช้อยู่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ การมองว่าเรามองตาไปที่นี่หรือมองตาที่จอหรือก้มมองที่นี่ ครับ งั้นท่านที่มี iPad ชิ้นเดียวเลยเนี่ยต้องถามว่า ท่านต้องการจะแสดงท่าทางในการบรรยายออกไปหรือไม่นะครับ ผมยกตัวอย่างสมมติว่า ผมกำลังนำเสนอแผ่นนี้อยู่ ผมก็จะก้มหน้า ท่านลองดูนะครับ ผมกำลังเขียนภาพบรรยายตรงนี้อยู่ ทีนี้เราขึ้นไปดูว่าผู้ฟังจะเห็นเราเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ฟังครับ ผมกำลังก้มหน้าเขียน เด็กๆลูกๆก้มไปก้มมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะออกแบบ โต๊ะสำหรับการนั่ง เพื่อที่จะบรรยาย ก็สรุปให้ท่านดังนี้นะครับ ท่านจะมีการเขียน ระหว่างเขียน ที่ ตรงนี้ เขียนไปพูดไปแล้วมันก็ไปขึ้นจอที่เราแชร์ เขียนไปพูดไปขึ้นจอที่เราแชร์ ต้องการสไตล์นี้หรือไม่ยกตัวอย่างเช่นซูม ไปซูมมาสไตล์นี้หรือไม่ และระหว่างที่พูดนี้ ต้องการให้ตัวเอง แสดงท่าทางแบบไหนออก ออกไปยังสื่อที่ผู้ฟังผู้เรียนฟังอยู่ นี่คือเหตุผลที่อาจจะต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่ง มาอยู่ด้านข้าง เพื่อให้เราได้จับไปที่กล้องโดยเฉพาะ ให้กล้องได้ได้สัมผัสได้เล่นท่าทางกับกล้องโดยเฉพาะ นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแนะนำ สรุปดังนี้นะครับ ที่ iPad ก็ใช้ GoodNotes เพื่อที่เราจะได้ซูม ได้ขีดได้เขียนได้ ส่วนการนำขึ้นจอถ้าเป็นเครื่อง Mac เราก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวที่เรียกว่าเป็น QuickTime ตัวนี้นะครับ QuickTime Player ตัว QuickTime Player จะเป็นตัวที่ดึงสัญญาณจากจอของ iPad ขึ้นไปแสดงที่จอตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Zoom แล้วก็ในช่วงของการแชร์จอของ Zoom ครับ แชร์จอของ Zoom เขาจะแชร์จอ เราก็เลือกที่จะแชร์จาก QuickTime ก็จะได้ภาพนี้ ครับเมื่อสิ้นสุดการนำเสนอเราก็กดคลิก Stop ก็จะกลับมาที่ การนั่งพูดคุย ในขณะเดียวกันถ้าเรานั่งพูดคุยแล้วก้มหน้าไปเขียนคำว่าสมดุลชีวิต ท่าทางของเราจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจึงจำเป็นต้องเลือกว่า ถ้าเราจะแสดงท่าทางออกไปเหมือนเราบรรยาย มันก็จะมีทางเลือกอื่นที่จะต้องเอาตัวเราไปอยู่ หน้าสไลด์ อันนั้นก็จะใช้พวก โอ บี เอส ใช้ใช้แอปเสริมเข้ามาอีกใช้กล้องเสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็เลยเบื้องต้นว่า ต้องการแบบนี้หรือไม่นะครับใช่ต้องการการนำเสนอแบบที่ เขียนที่นี่ขึ้นจอตรงนั้น ใช่แบบนี้หรือไม่เผื่อหลายท่านกำลังหาไอเดีย ในการบรรยายไปดังนั้นระหว่างที่ผมเลือกสไลด์ อาจจะเปลี่ยนสไลด์แผ่นใหม่นะครับ ครับ ก็จะไปขึ้นจอแล้วผมก็แชร์ แบบนี้ ครับเล่าให้ฟังเผื่อท่านที่สนใจเดี๋ยวผมจะลงชื่อแอปไว้ แอปและโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอในสไตล์นี้นะครับ พูดไปเขียนไปซูมไปแบบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดรนงรักทุกคนครับ ขอให้สนุกในยุคออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีทุกท่านครับ